ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ นิเทศกำกับติดตาม การนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา Anti-Corruption Education ไปปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านระนามพลวง สมานราชวิทยาคาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สาม ด้วยความยินดียิ่งค่ะ โรงเรียนบ้านระนามพลวง สมานราชวิทยาคาร กลุ่มโรงเรียนหนองยายพิมพ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สาม ตั้งอยู่หมู่ที่ หก ตำบลหนองสโหน อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ บนพื้นที่ สิบสอง ไร่ สามงาน ยี่สิบเจ็ด ตารางวา ได้เปิดทำการสอนเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ปัจจุบันเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบ คน มีบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบ คน เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ภายใต้การบริหารงานของนายสุรศักดิ์ สหวิริยศิลป์ โดยการบริหารงานของสถานศึกษา แบ่งออกเป็นสี่ด้าน ได้แก่ ด้านวิชาการ ด้านบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ และด้านบริหารงานทั่วไป ด้านที่หนึ่ง ด้านวิชาการ โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกระบวนการเรียนการสอนตามหลักสูตร เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ในปีที่ผ่านมา สามารถอ่านออกเขียนได้ตามเกณฑ์มาตรฐาน อยู่ในระดับดี ผู้เรียนมีความสามารถในด้านการอ่านคิดวิเคราะห์ คิดคำนวณได้อย่างมีเหตุผล อีกทั้งสามารถใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการเรียนรู้และการสื่อสารได้อย่างเหมาะสม นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมให้นักเรียนมีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ สามารถปฏิบัติตนตามหลักพระพุทธศาสนา มีความเสียสละอดทน กตัญญูต่อพ่อแม่ และครูบาอาจารย์ เข้าใจเรียนรู้การเป็นประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีระเบียบวินัย เคารพกฎหมาย ปฏิบัติตามพระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการดำรงตนตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คำนึงถึงประโยชน์ของส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน ซึ่งตรงกับคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยม สิบสอง ประการตามหลักสูตร และผู้เรียนยังมีทักษะอาชีพเหมาะสมตามวัย สร้างรายได้ และเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพเมื่อจบการศึกษา มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารที่ถูกต้อง เหมาะสมกับสถานการณ์สังคมโซเชียล รวมถึงมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ในสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในปัจจุบัน อีกทั้งผู้เรียนยังมีน้ำหนักส่วนสูง สมรรถภาพทางกายตามมาตรฐานกระทรวงสาธารณสุข และโรงเรียนมีกิจกรรมสร้างให้ผู้เรียนรักการออกกำลังกาย เล่นกีฬาได้เหมาะสมตามวัย สามารถดูแลสุขภาพร่างกายได้ถูกวิธี ซึ่งจะทำให้ผู้เรียนมีสุขภาพจิตที่ดี ร่าเริงแจ่มใส รู้จักปรับตัว ควบคุมอารมณ์ให้อภัย เห็นใจผู้อื่น และเรียนรู้ได้อย่างมีความสุข ด้านที่สอง ด้านบริหารงานบุคคล โรงเรียนได้มีการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ระเบียบวินัยแก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยให้ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ปฏิบัติตนตามมาตรฐานและจรรยาบรรณของวิชาชีพครู มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ส่งเสริมให้บุคลากรได้เข้ารับการอบรม เพื่อพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อประโยชน์ในการจัดการศึกษา มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล ใช้ข้อมูลในการจัดการเรียนการสอน วิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และการวางแผนการสอนกิจกรรมต่างๆ ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ บุคลากรสามารถใช้สื่ออุปกรณ์ และเทคโนโลยีเครื่องมือต่างๆ เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ สนใจในการเรียน และมีการแก้ไขปัญหา ใช้กระบวนการวิจัยในชั้นเรียน โดยผู้บริหารมีการนิเทศติดตาม ให้คำปรึกษากับบุคลากรอย่างสม่ำเสมอ ด้านที่สาม ด้านงบประมาณ โรงเรียนได้มีการพัฒนาระบบข้อมูลและสารสนเทศ เพื่อการจัดทำและจัดหาพัสดุครุภัณฑ์ที่จำเป็นต่อการจัดการศึกษา มีระบบควบคุมดูแล บำรุงรักษา และจำหน่ายพัสดุ อีกทั้งวางแผนในการใช้วัสดุครุภัณฑ์อย่างคุ้มค่า โดยได้จัดทำบัญชีทะเบียนพัสดุครุภัณฑ์ให้เป็นปัจจุบัน มีการใช้เงินอย่างถูกต้องตามระเบียบ ตรงตามแผนที่วางไว้ ให้มีการจัดทำบัญชีการเงิน และรายงานทางการเงินที่เป็นปัจจุบัน นอกจากนี้ โรงเรียนยังมีแผนพัฒนาการจัดการศึกษาระยะ ห้า ปี แผนปฏิบัติการประจำปี ซึ่งโครงการกิจกรรม และการใช้งบประมาณที่สอดคล้องกับนโยบาย กลยุทธ์ และจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สาม รวมถึงมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาอีกด้วย ด้านที่ สี่ ด้านบริหารทั่วไป โรงเรียนได้บริหารโดยยึดหลักประโยชน์ของผู้เรียน สถานศึกษา และประชาชนในพื้นที่เป็นสำคัญ มีการจัดทำแผนการพัฒนา การจัดการศึกษาที่เป็นรูปธรรม และใช้แผนเป็นเครื่องมือในการบริหารงาน มีการกำหนดวิสัยทัศน์ เป้าหมายในการพัฒนาให้สอดคล้องกับสภาพปัญหา และมีความต้องการของชุมชน ผู้บริหารมีการบริหารโดยยึดหลักธรรมาภิบาล มีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน มีการบริหารงานจัดการโดยยึดหลักนิติธรรม มีความถูกต้องตามระเบียบกฎหมาย ยึดมั่นความถูกต้องดีงาม มีความโปร่งใสและไว้วางใจซึ่งกันและกัน เป็นหลักความรับผิดชอบต่อสถานศึกษาที่คุ้มค่าในการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ส่วนรวม รวมถึงการส่งเสริมให้บุคลากรในโรงเรียน มีการทำงานเป็นทีม มีจิตบริการ และมีการสร้างเครือข่ายอย่างมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมให้กำลังใจ ยกย่องให้กับบุคลากรทางการศึกษา และสร้างแรงบันดาลใจในการปฏิบัติงาน ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้ใช้เทคโนโลยี ในการจัดการเรียนรู้ ทั้งนี้ผู้บริหารยังสามารถใช้สื่อเทคโนโลยี การนิเทศและติดตาม การจัดการเรียนการสอนได้อย่างเหมาะสม โดยสร้างเครือข่ายการพัฒนาอย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านระนามพลวง สมานราชวิทยาคาร ยังมีการบริหารงานที่ตอบสนองต่อนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สาม ดังนี้ หนึ่ง มีการจัดการเรียนการสอน โดยใช้สื่อทางไกลผ่านดาวเทียม Distance Learning Television หรือ ดี แอล ที วี สอง จัดการศึกษาผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศ Distance Learning Information Technologies หรือ ดี แอล ไอ ที สาม จัดการเรียนการสอนผ่านการใช้สื่อออนไลน์ On Hand ที่สามารถจัดการเรียนการสอนได้อย่างเหมาะสมตามช่วงวัย ในสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สี่ โครงการซ่อมแซมถนนดิจิทัล สู่โรงเรียน ห้องเรียน โดยมีการติดตั้งจุดกระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ต ให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ของโรงเรียน และสามารถใช้งานได้ดี ห้า โครงการจัดทำข้อมูล Big Data ของสถานศึกษา โดยมีการระบุผู้รับผิดชอบในการจัดทำข้อมูลในระบบ หรือโปรแกรมต่างๆ อย่างชัดเจน หก โครงการทำดีด้วยหัวใจ ลดภัยสิ่งแวดล้อม Reduce Reuse and Recycle เจ็ด โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน แปด การพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรม เก้า การพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา ผู้เรียนรายบุคคล โดยให้ครูที่ปรึกษามีการสังเกตพฤติกรรม และการออกเยี่ยมบ้านผู้เรียนทุกคน สิบ การอ่านออกเขียนได้ของนักเรียน ซึ่งเน้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง อ่านออกทุกคน ประถมศึกษาปีที่สอง ถึงประถมศึกษาปีที่สาม อ่านออกเขียนได้ทุกคน และประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงประถมศึกษาปีที่หก อ่านออกเขียนคล่อง รวมถึงการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา Anti-Corruption Education ไปปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียน ซึ่งท่านผู้บริหารสถานศึกษาได้ให้ความสำคัญกับหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาเป็นอย่างมาก จึงให้นำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปปรับใช้กับหลักสูตรสถานศึกษาดังนี้ หนึ่ง ระดับประถมวัย จัดกิจกรรมต้านทุจริตศึกษา สอดแทรกตามกิจกรรมการเรียนการสอนให้เป็นปกติ สอง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ได้เปิดเป็นรายวิชาเพิ่มเติม ชื่อวิชาการป้องกันการทุจริต อยู่ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาม ได้จัดให้ผู้เรียนและคณะครูร่วมกันทำกิจกรรม กล่าวคำปฏิญาณโรงเรียนสุจริต ร่วมกันในกิจกรรมหน้าเสาธงทุกวัน จากผลการบริหารงานตามกลยุทธ์และพันธกิจที่กล่าวมาแล้ว ของโรงเรียนบ้านระนามพลวง สมานราชวิทยาคาร ก่อให้เกิดผลสำเร็จ ทำให้การจัดการศึกษาบรรลุตามวิสัยทัศน์ สนองต่อนโยบาย และเป้าหมายของต้นสังกัด ได้ส่งผลให้ผู้เรียนเป็นผู้มีสมรรถนะและคุณลักษณะตรงตามที่สังคมต้องการ เป็นคนเก่ง คนดี และดำรงอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข